ในคืนที่สามีหลับไหลอยู่ข้างกายฉันนอนลืมตาโพลงอยู่บนเตียงคนเดียวพยายามบังคับลมหายใจให้เป็นปกติหัวใจของฉันเต้นระรัวรุนแรงแบบนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันนะ แม้แต่ช่วงข้าวใหม่ปลามันก็ไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มือของฉันยังคงสั่นเทาไม่หยุดราวกับว่าไออุ่นจากร่างกายของเขายังคงแผ่ซ่านอยู่ทั่วทุกอนูไม่สิ ไม่ใช่ร่างกายของผู้ชายคนนั้นแต่เป็นร่างกายของสามีฉันเอง ฉันไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะได้สัมผัสกับความรู้สึกวาบหวามเช่นนี้ในวัยหกสิบสองปีตลอดสามสิบปีที่เรานอนเตียงเดียวกันคืนแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยสักครั้งทุกตารางนิ้วบนร่างกายของฉันยังคงจดจำสัมผัสจากฝ่ามือของเขาได้อย่างแม่นยำเสียงลมหายใจหอบกระเส่าของเขายังคงดังก้องอยู่ในโสตประสาทแต่ทว่า การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้กลับมีจุดเริ่มต้นมาจากชายอีกคนหนึ่งหากฉันไม่ได้พบกับเขาคนนั้นชีวิตนี้ฉันคงไม่มีวันได้รู้จักกับความรู้สึกที่แท้จริงนี้เลยสวัสดีค่ะฉันชื่ออรัญญาอายุหกสิบสองปีเป็นแม่บ้านธรรมดาธรรมดาที่อาศัยอยู่ในย่านบางแคของกรุงเทพมหานครฉันใช้ชีวิตคู่กับผู้ชายคนเดียวมานานกว่าสามสิบปีแต่ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในใจของฉันเมื่อไม่นานมานี้กลับไม่ธรรมดาเลยสักนิดเมื่อคืนนี้เองที่ฉันได้เรียนรู้เป็นครั้งแรกว่าร่างกายของผู้หญิงวัยนี้ยังสามารถร้อนรุ่มได้มากเพียงใดฉันคิดว่าบางทีเรื่องราวของ ฉันอาจจะทำให้ใครหลายคนเข้าใจจึงตัดสินใจรวบรวมความกล้าแล้วเริ่มต้นเล่ามันออกมา ชีวิตของฉันเรียบง่ายและราบเรียบมาโดยตลอดฉันแต่งงานกับสามีตอนอายุยี่สิบห้ามีลูกด้วยกันสองคนและอุทิศทั้งชีวิตเพื่อดูแลสามีและครอบครัวแต่เมื่อมองย้อนกลับไปฉันก็ตระหนักว่านับตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ที่ฉันไม่ได้เป็นอรัญญาอีกต่อไปแต่กลับมีชีวิตในฐานะภรรยาของคุณสมชายหรือแม่ของลูกๆเท่านั้นเวลาส่องกระจกฉันไม่เคยเห็นใบหน้าของตัวเองมีแต่ริ้วรอยและความเหนื่อยล้าที่ปรากฏให้เห็นความคิดที่จะแต่งตัวสวยๆไม่เคยผุดขึ้นมาในหัวเลยสักครั้งสามีของฉันเป็นคนดีเขาไม่เคยนอกใจไม่เคยดื่มเหล้าเมามาย กลับบ้านดึกดื่นเขาทุ่มเทให้กับครอบครัวเสมอมาแต่นั่นคือทั้งหมดที่เขามีตลอดสิบปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยเอ่ยปากชมว่าฉันสวยหรือแม้แต่คำว่ารักก็ไม่เคยได้ยินจากปากเขาเขาเป็นเพียงผู้ชายเงียบขรึมที่ก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ของตัวเองไปวันๆวันนี้ทำอะไรมาบ้างค่ะทานข้าวเย็นให้อร่อยนะอืมบทสนทนาระหว่างเราสองคนมีเพียงเท่านี้จริงๆในช่วงแรกฉันรู้สึกอึดอัดแต่เมื่อเวลาผ่านไปฉันก็เริ่มชินชาและปลงตกฉันคิดว่าคู่สามีภรรยาทุกคู่ก็คงเป็นแบบนี้พอแก่ตัวลงก็คงกลายเป็นเรื่องปกติ แต่แล้วเมื่อสามเดือนก่อนเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นคุณแม่ของฉันล้มป่วยกระทันหันจนต้องเข้าโรงพยาบาลฉันต้องไปดูแลท่านทุกวันจนร่างกายและจิตใจอ่อนล้าและในช่วงเวลานั้นเองที่ชายคนหนึ่งได้ก้าวเข้ามาในชีวิตของฉันหลังจากที่ได้พบกับเขาฉันถึงได้รู้ว่าชีวิตของฉันมันแห้งแล้งเพียงใดและได้ค้นพบว่าลึกๆแล้วความรู้สึกของการเป็นผู้หญิงคนหนึ่งยังคงคุกรุ่นอยู่ภายในใจของฉันชื่อของเขาคือมานพอายุหกสิบสามปีแก่กว่าฉันหนึ่งปีเขาหย่าร้างกับภรรยาเมื่อสิบปีก่อนและดูแลคุณแม่ที่ป่วยเพียงลำพังตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ พบกันฉันก็รู้สึกได้ถึงความแตกต่างบางอย่างวิธีที่เขาพูดคุยกับฉันนั้นช่างแตกต่างจากสามีของฉันโดยสิ้นเชิงคงจะเหนื่อยมากเลยสินะครับเพียงแค่ได้ยินประโยคแรกนั้นหัวใจของฉันก็พลันเต้นผิดจังหวะน้ำเสียงของเขาอบอวลไปด้วยความอบอุ่นที่ฉันไม่เคยได้ยินจากสามีมาตลอดสามสิบปีและสายตาของเขา มันเป็นสายตาที่มองมาที่ฉันจริงๆมองฉันในฐานะมนุษย์คนหนึ่งในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งคืนนั้นพอกลับถึงบ้านภาพของเขาก็ยังคงวงเวียนอยู่ในความคิดความรู้สึกที่หลับไหลมาเนิ่นนานเริ่มขยับตัวตื่นขึ้นอย่างช้าๆวันรุ่งขึ้นที่โรงพยาบาลคุณมานพเป็นฝ่ายเข้ามาทักทายฉันก่อนคุณแม่ของคุณอรัญญาอาการเป็นยังไงบ้างครับน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความห่วงใยนั้นทำให้หัวใจของฉันสั่นไหวอีกครั้งมันเป็นความอบอุ่นที่ฉันโหยหามาตลอดสามสิบปีดีขึ้นมากแล้วค่ะแล้วคุณแม่ของคุณมานพระคะครับโชคดีที่อาการท่านคงที่แล้วแต่ว่า เออถ้าไม่รบกวนเกินไปพอจะมีเวลาไปดื่มกาแฟด้วยกันสักแก้วไหมครับพอต้องมาเฝ้าไข้แบบนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่คนเดียวเลยอยากมีเพื่อนคุยบ้างวินาทีนั้นหัวใจของฉันแทบจะหล่นวูบไปกองที่ตาตุ่มตลอดชีวิตหกสิบสองปีที่ผ่านมาฉันเคยใจเต้นแรงแบบนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันนะ แน่นอนว่าไม่ใช่ตอนแต่งงานใหม่ๆแน่ค่ะ ได้ค่ะฉันจะได้ยินเสียงตัวเองที่สั่นเครือไหมหน้าใบหน้าของฉันร้อนเผาขึ้นมาทันที เรานั่งประจันหน้ากันที่ร้านกาแฟเล็กๆชั้นล่างของโรงพยาบาลคุณมานพยกกาแฟมาเสิร์ฟให้ฉันพลางเอ่ยขึ้นคุณอรัญญาคงลำบากน่าดูเลยนะครับแต่ว่าวันนี้คุณดูต่างไปจากเดิมนะยังไงหรือคะคุณดูสดใสขึ้นมากเลยครับ รอยยิ้มของคุณสวยมากในวินาทีนั้นเองราวกับมีกระแสไฟฟ้าแล่นปราดไปทั่วร่างรอยยิ้มของคุณสวยมากงั้นหรือ เป็นคำพูดที่ฉันไม่เคยได้ยินจากสามีมาตลอดสามสิบปีมือของฉันที่กำลังจับแก้วกาแฟอยู่สั่นเทาจนรู้สึกได้ค่ะ ขอบคุณค่ะอ้อและก็วันนี้คุณทาลิปสติกด้วยสินะครับสีสวยเข้ากับคุณมากเลยเขาถึงกับสังเกตเห็นลิปสติกสีชมพูอ่อนที่ฉันตัดสินใจหยิบขึ้นมาทาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีหลังจากส่องกระจกเมื่อเช้านี้ได้อย่างไรกันทั้งๆที่สามีของฉันต่อให้ฉันแต่งหน้าจัดเต็มแค่ไหนเขาก็ไม่เคยสังเกตเห็นเลยแม้แต่น้อย นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาการไปโรงพยาบาลในแต่ละวันกลายเป็นสิ่งที่ฉันตั้งตารอคอยบทสนทนาทุกคำทุกประโยคระหว่างฉันกับคุณมานพค่อยๆซึมซับเข้ามาในหัวใจเขาเป็นผู้ชายที่แตกต่างจริงๆเขาตั้งใจฟังในสิ่งที่ฉันพูดและพยายามทำความเข้าใจความรู้สึกของฉันคุณอรัญญาชอบฟังเพลงแนวไหนครับฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันค่ะหลังๆมานี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ฟังเพลงเท่าไหร่ถ้างั้นลองฟังสิครับเขายื่นหูฟังข้างหนึ่งมาให้ฉันท่วงทำนองเพลงแจ๊สหนุ่มนวลดังขึ้นและวินาทีที่หูฟังซึ่งยังคงมีไออุ่นจากร่างกายของเขาติดอยู่สัมผัสกับ ใบหูของฉันร่างกายของฉันก็สั่นสะท้านไปทั้งตัวแม้เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วสัมผัสนั้นก็ยังคงติดตรึงอยู่ไม่จางหาย ฉันยืนนิ่งอยู่หน้ากระจกเป็นเวลานานฉันแก่ลงขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ฉันปล่อยปละละเลยตัวเองมานานแค่ไหนแล้วคืนนั้นฉันลองเอ่ยปากถามสามีดูคุณคะวันนี้ฉันเป็นยังไงบ้างสามีของฉันที่กำลังจ้องมองทีวีตอบกลับมาโดยไม่ละสายตาอืมก็ดีฉันหมายถึง วันนี้ฉันดูสวยไหมคะอืมก็เหมือนเดิมนั่นแหละเป็นคำตอบที่ไร้เยื่อใยและไม่แม้แต่จะชายตามองแต่คุณมานพกลับสังเกตเห็นแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยของฉันความแตกต่างนั้นมันช่างมากมายเหลือเกินคืนนั้นเป็นครั้งแรกที่ฉันได้ลองคิดทบทวนเกี่ยวกับตัวเองอย่างจริงจังฉันต้องใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปจริงๆหรือตัวตนของฉันในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งมันจบสิ้นลงแล้วจริงๆหรือเพียงเพราะอายุหกสิบสองแล้วฉันต้องยอมทิ้งทุกอย่างไปจริงๆนะหรือ ไม่เลยหลังจากได้พบคุณมานพฉันถึงได้ตระหนักว่าภายในใจของฉันยังคงมีความรู้สึกของความเป็นผู้หญิงหลงเหลืออยู่ยังสามารถใจเต้นแรงได้เพียงเพราะความใส่ใจและคำพูดที่อบอุ่นจากใครสักคน เช้าวันรุ่งขึ้นฉันตัดสินใจแล้วฉันจะลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูจะเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอกและจะตามหาตัวตนของตัวเองที่ถูกทอดทิ้งมานานให้กลับคืนมาฉันไปที่ร้านเครื่องสำอางซื้อรองพื้นและอายแชโดว์จากนั้นก็แวะร้านเสื้อผ้าแล้วเลือกซื้อเสื้อเบลาสีชมพูอ่อนมาหนึ่งตัวตอนที่พนักงานสาวบอกว่าคุณใส่แล้วดูดีมากเลยค่ะฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคำพูดเพียงเท่านี้จะทำให้หัวใจของฉันพองโตได้ขนาดนี้พอกลับถึงบ้านฉันก็นั่งลงหน้ากระจกตั้งใจแต่งหน้าอย่างประณีตเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีลงรองพื้นทาอา แยดโดและปิดท้ายด้วยลิปสติกภาพของตัวเองในกระจกดูเปลี่ยนไปเล็กน้อยความคิดที่ว่าฉันเองก็ยังสวยได้นี่นาผุดขึ้นมาในใจการได้เห็นตัวเองในเสื้อเบลาตัวใหม่พร้อมกับใบหน้าที่แต่งแต้มสีสันทำให้หัวใจของฉันเต้นระรัวความรู้สึกแบบนี้มันเกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันนะ ขณะที่เตรียมอาหารเย็นรอสามีกลับบ้านฉันก็อดไม่ได้ที่จะแอบมองตัวเองในกระจกอยู่เรื่อยๆเสียงประตูหน้าบ้านเปิดออกสามีของฉันกลับมาแล้วคุณคะกลับมาแล้วเหรอคะฉันทักทายด้วยน้ำเสียงที่สดใสกว่าปกติสามีของฉันถอดรองเท้าพลางเหลือบมองฉันแวบหนึ่งแล้วก็พยักหน้าอืมนั่นคือทั้งหมดที่เขาตอบฉันอุตส่าห์แต่งตัวสวยขนาดนี้ใส่เสื้อผ้าชุดใหม่แถมยังแต่งหน้าอีกแต่เขากลับมองไม่เห็นอะไรเลยคุณคะวันนี้ฉันดูเป็นยังไงบ้างฉันรวบรวมความกล้าถามออกไปหัวใจเต้นตึกตักอะไรเหรอ ฉันซื้อเสื้อใหม่มาค่ะแล้วก็แต่งหน้าด้วยในที่สุดสามีก็หันมามองฉันอย่างเต็มตาแต่สีหน้าของเขาก็ยังคงเรียบเฉยเช่นเคยอืม ก็ดีนะพูดจบเขาก็เดินไปนั่งที่โซฟาในห้องนั่งเล่นแล้วเปิดทีวีทันทีหัวใจของฉันดิ่งวูบลงไปกองกับพื้นในชั่วพริบตาแต่แล้วคำพูดของคุณมานพก็แวบเข้ามาในหัวสีสวยเข้ากับคุณมากเลยน้ำเสียงอันอบอุ่นนั้นยังคงดังก้องอยู่ คืนนั้นฉันตั้งใจทำอาหารมื้อพิเศษฉันทำแกงมัสมั่นที่สามีชอบและยังทำวุ้นเส้นผัดไทยซึ่งปกติไม่ค่อยได้ทำบ่อยนัก จากนั้นก็จุดเทียนบนโต๊ะอาหารในห้องนั่งเล่นคุณคะทานข้าวค่ะทำไมต้องทำให้มันยุ่งยากขนาดนี้ด้วยก็วันนี้เป็นวันพิเศษนี่คะวันอะไรก็เป็นวันสำหรับเราสองคนไงคะสามีมองฉันด้วยสีหน้าฉงนแล้วพอเห็นเทียนเขาก็ขมวดคิ้วแสบตาเปิดไฟเถอะคุณคะบรรยากาศบรรยากาศอะไรกินข้าวกันเถอะหน้าเมื่อเห็นสามีลุกไปเปิดไฟจนสว่างจ้าหัวใจของฉันก็แทบจะแหลกสลายแต่ฉันยังไม่ยอมแพ้คุณคะเรามาคุยกันหน ย่อยเถอะค่ะคุยเรื่องอะไรเรื่องของเราสองคนค่ะสามีที่กำลังตักข้าวเข้าปากชะงักมือลงเขามองฉันด้วยสายตาแปลกๆจู่ๆเป็นอะไรเป็นไม่สบายเหรอแค่ฉันเอ่ยปากชวนคุยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเราเขากลับคิดว่าฉันไม่สบายเพราะตลอดสามสิบปีที่ผ่านมาเราไม่เคยมีบทสนทนาแบบนี้กันเลยวินาทีนั้นเองที่ฉันตระหนักได้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันเดียวดายเพียงใดตลอดสามสิบปีที่อาศัยอยู่ใต้ชายคาเดียวกันแต่ฉันกลับรู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวมาตลอด วันต่อมาเมื่อได้พบกับคุณมานพที่โรงพยาบาลหัวใจของฉันก็ยิ่งสับสนซับซ้อนมากขึ้นคุณอรัญญาวันนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะครับเมื่อวานคุณบอกว่าซื้อเสื้อใหม่มาใส่แล้วดูดีมากจริงๆครับเขาจำได้แม้กระทั่งสิ่งที่ฉันพูดเมื่อวานและยังสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆของฉันอีกด้วยขอบคุณค่ะแต่ว่าคุณมานพทำไมถึงเป็นคนช่างสังเกตขนาดนี้คะผมช่างสังเกตเหรอครับผมว่าอาจจะเป็นเพราะคุณอรัญญาเป็นคนพิเศษมากกว่าคำว่าพิเศษ ทำให้หัวใจของฉันเต้นโครมครามอีกครั้งจะมีสักกี่ครั้งกันที่ฉันได้เป็นคนพิเศษสำหรับ ฮับใครสักคนคุณอรัญญาครับ เออไม่ทราบว่าจะรังเกียจไหมถ้าผมจะชวนทานข้าวกลางวันด้วยกันพอดีเบื่ออาหารโรงพยาบาลเต็มทีแล้วอยากทานอาหารดีๆข้างนอกบ้างเมื่อได้ยินคำชวนนั้นสัญญาณเตือนภายในใจของฉันก็ดังขึ้นมันอันตรายนะนี่มันคือการข้ามเส้นแต่ในขณะเดียวกันฉันก็รู้สึกได้ว่าลึกๆแล้วตัวเองก็ปรารถนาสิ่งนี้เช่นกันแต่ฉันแต่งงานแล้วนะคะแค่ทานข้าวกลางวันด้วยกันมื้อเดียวจะเป็นอะไรไปล่ะครับในฐานะเพื่อนไงครับคำว่าเพื่อนทำให้ฉันรู้สึกโล่งใจแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนจริงๆงั้น รอสักครู่นะคะ ในที่สุดฉันก็ตัดสินใจไปกับเขาเราไปที่ร้านอาหารไทยเล็กๆใกล้โรงพยาบาลเป็นครั้งแรกในรอบสามสิบปีที่ฉันได้ทานข้าวกับผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่สามีตามลำพังขณะที่นั่งเลือกเมนูอยู่ในร้านคุณมานพก็เอ่ยขึ้นคุณอรัญญาชอบทานอะไรครับทานเผ็ดได้ไหมการที่มีคนถามคำถามแบบนี้กับฉันมันช่างเป็นเรื่องน่าประหลาดใจสามีของฉันตลอดสามสิบปีไม่เคยถามเลยสักครั้งว่าฉันชอบทานอะไรฉันทานอะไรก็ได้ค่ะไม่ได้สิครับวันนี้คุณอรัญญาต้องทานของที่คุณชอบจริงๆเท่านั้นความใส่ใจของเขาทำให้หัวใจของฉันสั่นไหวอีกครั้งฉันเคยได้รับกอ หาระดูแลแบบนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันนะ บทสนทนาในระหว่างมื้ออาหารเขาถามฉันเกี่ยวกับความฝันงานอดิเรกสิ่งที่ฉันชอบและเขาตั้งใจฟังมันจริงๆคุณอรัญญาเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยนะครับผมอิจฉาสามีของคุณจริงๆเมื่อได้ยินเช่นนั้นใบหน้าของฉันก็ร้อนเผาขึ้นมาทันที และในขณะเดียวกันก็รู้สึกขมขื่นสามีของฉันเคยคิดว่าฉันมีเสน่ห์บ้างไหมนะ หลังจากทานอาหารเสร็จระหว่างทางเดินกลับโรงพยาบาลจู่ๆคุณมานพก็หยุดเดินคุณอรัญญาครับคือผมและในตอนนั้นเองที่โทรศัพท์มือถือของฉันดังขึ้นฉันรับสายเป็นสามีของฉันเองอยู่ไหนนะรีบกลับมาได้แล้วยังไม่ได้เตรียมข้าวเย็นใช่ไหมวินาทีนั้นราวกับถูกดึงกลับสู่โลกแห่งความจริงฉันกำลังทำอะไรอยู่กันแน่การที่ตัวเองมาทานข้าวกับชายอื่นแล้วรู้สึกใจเต้นมันช่างน่าละอายเหลือเกินขอโทษนะคะคุณมานพฉันต้องรีบกลับแล้วค่ะไม่เป็นไรครับแต่ว่าเรื่องที่ผมกำลังจะพูดเมื่อกี้ไว้ ไว้คราวหน้านะคะฉันรีบเดินกลับบ้านอย่างรวดเร็วในใจส่วนหนึ่งรู้สึกเสียดายแต่อีกส่วนหนึ่งก็รู้สึกโล่งอกฉันเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะจะทำแบบนี้ไม่ได้ เมื่อกลับถึงบ้านก็เห็นสามีนั่งดูทีวีอยู่ที่โซฟาเหมือนเคยไปไหนมาโรงพยาบาลข้าไปดูแลคุณแม่มาแล้วข้าวล่ะเดี๋ยวจะรีบเตรียมให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะคืนนั้นฉันข่มตาหลับไม่ลงคุณมานพพยายามจะพูดอะไรกันแน่นะแล้วฉันควรจะทำอย่างไรต่อไปดีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในใจมันช่างรุนแรงเหลือเกิน วันรุ่งขึ้นที่โรงพยาบาลคุณมานพดูมีท่าทีระมัดระวังตัวกว่าปกติคุณอรัญญาครับเรื่องเมื่อวานผมต้องขอโทษด้วยนะบางทีผมอาจจะใจร้อนเกินไปไม่หรอกค่ะฉันเองก็สับสนเหมือนกันผมเข้าใจครับคุณอรัญญาก็มีครอบครัวแล้วคำพูดที่เปี่ยมไปด้วยความเข้าอกเข้าใจของเขายิ่งทำให้หัวใจของฉันเจ็บปวดทำไมฉันถึงเพิ่งมาเจอคนแบบนี้นะทำไมเราถึงไม่ได้เจอกันเมื่อสามสิบปีก่อนหลังจากนั้นอีกหลายวันฉันพยายามรักษาระยะห่างกับคุณมานพแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยพอไปถึงโรงพยาบาลฉันก็เผลอมองหาเขาอยู่เรื่อยไปและพอได้ยินเสียงของเอ ขาหัวใจก็เต้นไม่เป็นสัม แล้วอยู่วันหนึ่งอาการของคุณแม่ของคุณมานพก็ทรุดลงกระทันหันฉันเจอคุณมานพที่ทางเดินใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยคราบน้ำตาคุณอรัญญา คุณแม่ผมวินาทีนั้นโดยไม่ทันได้คิดอะไรฉันก็โผล่เข้ากอดเขาไม่เป็นไรนะคะทุกอย่างจะต้องดีขึ้นค่ะขณะที่ลูบหลังปลอบโยนเขาฉันก็รู้สึกได้นี่สินะคือความรู้สึกที่แท้จริงความรู้สึกที่อยากจะปลอบโยนใครสักคนจากใจจริงในที่สุดคุณแม่ของเขาก็จากไปในอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมาตอนที่เห็นคุณมานพในงานศพหัวใจของฉันก็เจ็บปวดเหลือเกินเขากำลังต้องแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้เพียงลำพัง หลังจากงานศพเสร็จสิ้นฉันกับเขานั่งอยู่ในร้านกาแฟเงียบๆแห่งหนึ่งตอนนี้ผมก็เหลือตัวคนเดียวแล้วจริงๆสินะครับน้ำเสียงของคุณมานพเจือไปด้วยความอ้างว้างอย่างสุดซึ้งคุณอรัญญาครับ ผมอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เขายื่นมือมาจับมือของฉันไว้อย่างแผ่วเบาสัมผัสที่อบอุ่นนั้นทำให้ร่างกายของฉันสั่นสะท้านคุณจะยอมอยู่เคียงข้างผมได้ไหมครับคุณก็รู้ใช่ไหมว่าผมชอบคุณมากแค่ไหนในวินาทีนั้นสมองของฉันขาวโพลนไปหมดไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะถูกสารภาพรักแบบนี้หัวใจของฉันเต้นระรัวราวกับจะหลุดออกมาจากอกจนหายใจแทบไม่ทันคุณมานพไม่ต้องรีบให้คำตอบก็ได้ครับค่อยๆคิดดูแต่ความรู้สึกของผมเป็นของจริงนะครับ ระหว่างทางกลับบ้านหัวใจของฉันสับสนวุ่นวายไปหมดด้านหนึ่งก็อยากจะอยู่เคียงข้างเขาแต่อีกด้านหนึ่งก็ไม่สามารถทอดทิ้งครอบครัวที่ร่วมสร้างกันมาตลอดสามสิบปีได้คืนนั้นหลังจากที่สามีหลับไปแล้วฉันก็นั่งลงหน้ากระจกมองดูใบหน้าของตัวเองในวัยหกสิบสองปีแล้วครุ่นคิดฉันอยากจะมีชีวิตแบบไหนกันแน่จะยอมใช้ชีวิตที่แห้งแล้งไร้ชีวิตชีวาแบบนี้ต่อไปหรือจะ และในตอนนั้นเองที่ฉันตัดสินใจแม้ว่าจะต้องปฏิเสธคำสารภาพรักของคุณมานพแต่ความรู้สึกที่ฉันได้เรียนรู้นี้ฉันจะไม่ยอมปล่อยมันไปเด็ดขาดความรู้สึกใจเต้นนี้ความรู้สึกของการเป็นผู้หญิงคนหนึ่งฉันจะสร้างมันขึ้นมาในบ้านของฉันเอง วันรุ่งขึ้นฉันบอกกับคุณมานพขอโทษนะคะคุณมานพฉันมีครอบครัวแล้วค่ะแต่ต้องขอบคุณคุณมากนะคะที่ทำให้ฉันได้รู้จักตัวเอง ขอบคุณจริงๆค่ะเขายิ้มเศร้าๆพลางพยักหน้าและนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันได้พบกับเขาหลังจากที่แยกทางกับคุณมานพฉันก็กลับมาที่บ้านในใจส่วนหนึ่งเจ็บปวดแต่อีกส่วนหนึ่งก็รู้สึกเหมือนมีบางอย่างชัดเจนขึ้น ฉันรู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่สามีของฉันยังคงนั่งดูทีวีอยู่ที่โซฟาเหมือนเช่นเคยแต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปฉันจะไม่ยอมปล่อยผ่านไปเฉยๆอีกแล้วคุณคะอืมวันนี้ฉัด น่ามีเรื่องจะพูดด้วยค่ะในที่สุดสามีก็หันหน้ามามองฉันบางทีน้ำเสียงของฉันอาจจะฟังดูต่างไปจากปกติเรามาคุยกันหน่อยเถอะค่ะจริงๆจังๆจู่ๆเป็นอะไรไปตลอดสามสิบปีที่ผ่านมาเราเคยคุยกันจริงๆจังๆบ้างไหมคะสามีของฉันมีสีหน้าตกตะลึงเพราะฉันเองก็ไม่เคยพูดจาตรงไปตรงมาแบบนี้มาก่อนเหมือนกันคุณคะฉันเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่มีค่ามากแค่ไหนพูดเรื่องอะไรของเธอ ฉันก็อยากได้รับความรักเหมือนกันฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะถึงจะอายุหกสิบสองแล้วแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะไม่มีความรู้สึกแบบนั้น วินาทีนั้นสีหน้าของสามีก็เปลี่ยนไปเป็นครั้งแรกที่ดูเหมือนว่าเขาจะตั้งใจฟังในสิ่งที่ฉันพูดจริงๆอรัญญาคุณคะกอดฉันหน่อยฉันเป็นฝ่ายเอ่ยปากขอก่อนเป็นครั้งแรกในรอบสามสิบปีสามีของฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะลุกขึ้นเดินเข้ามาหาฉันแล้วเขาก็ค่อยๆโอบกอดฉันไว้อย่างแผ่วเบาอรัญญา พี่ขอโทษเพียงคำพูดสั้นๆคำเดียวนั้นความน้อยเนื้อต่ำใจที่สั่งสมอยู่ในใจของฉันมาเนิ่นนานก็เริ่มละลายหายไปแต่ฉันยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นมือของฉันเริ่มลูบไล้ไปตามแผ่นหลังของสามีฉันถ่ายทอดความรู้สึกใจเต้นความร้อนรุ่มที่เคยรู้สึกกับคุณมานพทั้งหมดไปให้สามีของฉันคุณคะริมฝีปากของฉันสัมผัสกับลำคอของเขาร่างกายของสามีพลันสั่นสะท้านอรัญญา เธอฉันก็ต้องการค่ะ จริงๆนะคะ ในวินาทีนั้นเองที่บางสิ่งบางอย่างได้เปลี่ยนไปแววตาของสามีเปลี่ยนไปลมหายใจของเขาหอบกระชั้นร่างกายของฉันเองก็เริ่มตอบสนองเช่นกันสามีของฉันใช้สองมือประคองใบหน้าของฉันไว้แล้วมอบจุมพิตให้ตลอดสามสิบปีที่ผ่านมานี่เป็นจูบแรกของเรามันเป็นจูบที่เปี่ยมไปด้วยความโหยหาร้อนแรงและลึกซึ้งไปที่ห้องนอนกันเถอะสามีกระซิบด้วยน้ำเสียงแหบพร่าเขาจูงมือฉันเข้าไปในห้องนอนแม้จะล้มตัวลงบนเตียงแล้วเราก็ยังคงจูบกันไม่หยุดร่างกายของฉันร้อนรุ่มราวกับเปลวไฟฉันเคยรู้สึกแบบนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันนะ อรัญญา ไม่เป็นไรแน่นะสามีถามอย่างระมัดระวังแต่คำตอบของฉันนั้นชัดเจนคะ ฉันต้องการ คืนนั้นเป็นครั้งแรกในรอบสามสิบปีที่เราได้ร่วมรักกันอย่างแท้จริงสัมผัสจากปลายนิ้วของเขาทุกสัมผัสจุดไฟปราดนาบนผิวของฉันและร่างกายของฉันก็ตอบสนองอย่างรุนแรงเกินกว่าที่ฉันเคยจินตนาการไว้อะ คุณคะเสียงครางหลุดออกมาจากริมฝีปากของฉันตลอดชีวิตหกสิบสองปีฉันเคยส่งเสียงแบบนี้ด้วยหรือฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าร่างกายของตัวเองจะยังร้อนแรงได้ถึงเพียงนี้ผ้าปูที่นอนชุ่มไปด้วยเหงื่อของเราสองคนเราต่างพัวพันกันอย่างเร่าร้อนสามีของฉันเองก็เปลี่ยนไปราวกับเป็นคนละคนเขาดุดันและเต็มไปด้วยแรงปรารถนาทำไมเพิ่งจะ ทำไมเพิ่งจะมาเป็นแบบนี้สามีพึมพำด้วยลมหายใจหอบกระเสาทุกครั้งที่ลมหายใจร้อนๆของเขารินรดอยู่ข้างใบหูร่างกายของฉันก็สั่นสะท้านไปทั้งตัวคุณคะ อีกฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะพูดคำนี้ออกมาแต่ฉันต้องการมันอีกจริงๆใกล้กว่านี้ ลึกกว่านี้ ร้อนแรงกว่านี้ ในวินาทีนั้นเองที่ฉันได้ตระหนักว่าสิ่งที่เราขาดไปไม่ใช่ความรักแต่เป็นการแสดงออกต่างหากเมื่อฉันเป็นฝ่ายเปิดใจก่อนสามีของฉันก็สามารถตอบสนองได้เช่นกันเราต่างเรียกร้องหากันและกันจนกระทั่งรุ่งสางราวกับว่าความรู้สึกทั้งหมดที่สั่งสมมาตลอดสามสิบปีได้ถูกปลดปล่อยออกมาในคืนนั้น แม้เมื่ออรุณรุ่งมาเยือนเราก็ยังคงนอนกอดกันแน่นสามีลูบศีรษะของฉันเบาๆพลางเอ่ยขึ้นอรัญญา ขอบคุณนะเรื่องอะไรคะที่ปลุกพี่ให้ตื่น พี่เองก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตัวเองยังมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ขณะที่ฟังคำพูดนั้นฉันก็นึกถึงคุณมานพอยู่ในใจทั้งหมดนี้เป็นเพราะเขาหากฉันไม่ได้พบเขาฉันคงต้องใช้ชีวิตที่แห้งแล้งแบบนี้ไปตลอดกาลโดยไม่เคยได้รู้จักกับความรู้สึกที่แท้จริงนี้เลยแต่ตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วว่าการตัดสินใจของฉันนั้นถูกต้องความรักที่แท้จริงไม่เกี่ยวข้องกับอายุและบางครั้งการได้พบเจอคนอื่นก็ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของคนที่อยู่เคียงข้างเรา นับจากวันนั้นเป็นต้นมาชีวิตประจำวันของเราสองคนก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงสามีของฉันไม่ใช่ชายที่เงียบขรึมคนเดิมอีกต่อไปและฉันก็ไม่ใช่ภรรยาที่ได้แต่ทนใช้ชีวิตไปวันๆอีกแล้วอรัญญาวันนี้สวยจังนะสามีเอ่ยชมขณะที่ฉันแต่งหน้าเสร็จแล้วเดินออกมาจากห้องนอนเป็นคำชมที่ฉันเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกในรอบสามสิบปีจริงเหรอคะอืมแต่ว่าวันนี้เราไปเดินเล่นกันไหมสามีเป็นฝ่ายเอ่ยชวนเองเขาบอกว่าอยากจะไปเดินย่ำดินที่สวนสาธารณะใกล้บ้านที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้ขณะที่เดินเท้าเปล่าไปบนผืนดินชื้นแฉะสามีก็ยื่น มือมาจับมือของฉันไว้อย่างเป็นธรรมชาติหากเป็นเมื่อก่อนเขาคงจะรีบปล่อยมือเพราะกลัวคนอื่นเห็นแต่ตอนนี้เขากลับยิ่งกุมมือฉันไว้แน่นขึ้นพอได้สัมผัสดินด้วยฝ่าเท้าแล้วรู้สึกดีจังเลยนะใช่ไหมคะเขาว่าดีต่อสุขภาพด้วยนะอรัญญาขอบคุณนะเรื่องอะไรคะที่ปลุกพี่ให้ตื่นขณะที่ฟังคำพูดนั้นฉันก็คิดในใจ เราสองคนกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่กันจริงๆเมื่อไม่กี่วันก่อนลูกสาวคนโตแวะมาเยี่ยมที่บ้านพอเห็นเราสองคนจับมือกันเธอก็ถึงกับตกใจโอ้โห คุณพ่อคุณแม่เป็นอะไรกันคะเนี่ยไม่ใช่คู่ข้าวใหม่ปลามันซะหน่อยเรายังเป็นข้าวใหม่ปลามันอยู่ต่างหากพอสามีตอบกลับไปแบบนั้นฉันก็หน้าแดงแต่ก็รู้สึกดีใจคุณแม่คะช่วงนี้ดูเปลี่ยนไปนะคะดูสาวขึ้นสดใสขึ้นเยอะเลยเมื่อได้ยินลูกสาวพูดเช่นนั้นสามีก็โอบไหล่ฉันแล้วพูดขึ้นแม่เขาสวยแบบนี้มาตั้งนานแล้วแต่พ่อเองที่ไม่เคยสังเกตเห็นวินาทีนั้นหัวใจของฉันก็พองโตเป็นครั้งแรกในรอบหกสิบสองปีที่ฉันได้เห็นสามีในมุมนี้ ในตอนกลางคืนเราก็เปลี่ยนไปเช่นกันสามีไม่เคยนอนหันหลังให้ฉันอีกต่อไปและฉันก็ไม่เขินอายที่จะเป็นฝ่ายโผเข้ากอดเขาก่อนทุกค่ำคืนคือการค้นพบสิ่งใหม่ๆอรัญญา พี่รักเธอนะเมื่อคืนนี้สามีพูดคำนั้นออกมาเป็นครั้งแรกเป็นคำว่ารักที่ฉันเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกในรอบสามสิบปีฉันก็รักคุณค่ะแล้วเราก็ร่วมรักกันอย่างเร่าร้อนอีกครั้งมันช่างน่าอัศจรรย์ที่แม้จะแก่ตัวลงแล้วก็ยังสามารถรู้สึกแบบนี้ได้ เช้านี้เมื่อส่องกระจกฉันก็พบว่าใบหน้าของตัวเองเปลี่ยนไปจริงๆริ้วรอยยังคงอยู่เหมือนเดิมแต่แววตากลับมีชีวิตชีวาที่มุมปากมีรอยยิ้มประดับอยู่เสมอและในตอนนั้นเองที่ฉันนึกถึงคุณมานพขึ้นมาเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะเขาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ดีหรือเปล่า ขอบคุณนะคะคุณมานพเพราะคุณแท้ๆที่ทำให้ฉันได้รู้จักตัวเองหากไม่ได้พบคุณฉันคงต้องใช้ชีวิตที่แห้งแล้งไร้ชีวิตชีวาแบบนี้ไปตลอดกาลโดยที่ไม่เคยรู้เลยว่าภายในใจของตัวเองยังมีความรู้สึกเช่นนี้หลงเหลืออยู่แต่ตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วว่าความรักที่แท้จริงไม่เกี่ยวข้องกับอายุและบางครั้งการได้พบเจอคนอื่นก็ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของคนที่อยู่เคียงข้างเรานี่คือสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ในวัยหกสิบสองปีอย่าคิดว่ามันสายเกินไปเลยค่ะไม่ว่าเมื่อไหร่เราก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอขอเพียงแค่มีความกล้า ไม่ทราบว่ามีใครกำลังหลงลืมตัวตนของตัวเองไปท่ามกลางชีวิตประจำวันที่น่าเบื่อหน่ายเหมือนกับฉันบ้างไหมคะแม้จะอายุมากขึ้นแต่ภายในใจของเรายังคงมีความรู้สึกที่ร้อนแรงคุกรุ่นอยู่เสมอขอเพียงแค่มีความกล้าที่จะแสดงมันออกมาเราก็สามารถเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้ทุกเมื่อฉันอาจจะเรียนรู้เรื่องนี้ผ่านชายอื่นแต่ท้ายที่สุดแล้วฉันก็ได้สร้างความรักครั้งใหม่ขึ้นกับคนที่อยู่เคียงข้างฉันและฉันคิดว่านี่แหละคือความรักที่เติบโตอย่างแท้จริง ฉันหวังว่าทุกคนจะเชื่อเช่นกันว่าแม้ในวัยปัจฉิมวัยก็ยังมีความรู้สึกใจเต้นมี ความรักและมีการเริ่มต้นครั้งใหม่ได้เสมอและหวังว่าทุกคนจะมีความกล้า เหมือนกับฉันค่ะ